Let's go.
My God พุทธเจ้า
โอ้ยเฮียเด็ดกว่านี้กูก็มี
ขิงกันใหญ่
เมื่อไหร่มีมะนาวเขาจะอ่านวะเนี่ยกูแบบโอ้ยฉันได้ส่งไปตั้งแต่ตอน5 โมงดิตอนนี้ยันมา 4 ทุ่มแล้ว
บอกแล้วให้เอาไปให้ที่บ้าน
เออไปที่บ้านแล้วก็จะ เอาไอ้เหี้ยก็มันไม่เพิ่มเกียรติให้กูกูก็ไม่เคารพอ่ะคนไหนไม่เพิ่มเกียรติให้กูไม่เคารพอ่ะ
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยว
โอ้ย มันไม่เกี่ยวมันไม่เกี่ยวเว้ยเพื่อนมึงเฮี้ยเว้ยเพื่อนมันไม่เกี่ยว
เอ้ยลงนี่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 
ไปลงนี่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 
อะไร
ไปไป
ลงนี่ลงนี่ลงนี่
โดด ควายกูโดดอะไรโง่
ทะเลทราย เรื่องมึงควาย
อ้าวเอาเถียงกันแล้วกูจะไม่รู้จะลงไหนแล้วนะ
เอ้ยพี่ลงทะเลไปอ่ะแล้วเดี๋ยวมัน
ไปเพื่อนแชมป์ไปตอนนี้
ยิงไม่ได้ถาม
เอาจริง
สัตว์เออ
เออกูขอโทษเออ
ว่าแล้ว แค่คนนักเลง
นั่นแหละคือมันเป็นนี่มันเป็นปกติของพวกเรา
มันเป็นตกกะปิ
ตกกะปี
อะไรปกติเหี้ยอะไรอยากแดกเหรอ
เออกูขอโทษไอ้เหี้ยเออกูขอโทษ
เฮ้ยเสียงดังว่ะเหี้ยคุยมึง
อุ้ยเหี้ยใครอยู่ข้างหน้ากูวะ
เรื่องอะไรเนี่ยมึงทำอะไรเหี้ยแล้วใครลงกับกูเนี่ย
บานเลยเฮีย
อ๋อไอ้เหี้ย
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยมีคนมาชาร์จกูไอ้เหี้ย
แล้วกูได้เวกเตอร์เหรอ ตายไปมึงไงเหี้ย
เสียงปืนเฮ้ยอย่าเสือกดิ
อ้าวหายแล้ว แป๊บนึงนะ พี่มันไป
แม่งเสือกเข้าหัวกูเบอร์รี่อ่ะมันปืนดีดแล้วมันเข้าหัวกู ไอ้เหี้ยแว่นมึงยิงให้มันได้นี่มึงจะฟาร์มทำเหี้ยอะไรแย่วะ
พ่อมึง
ไอ้แว่นมึงไปจากการที่กูตบ
お前はもう死んでいる。何？
พ่อไอ้เหี้ยเมื่อวาน
ใช่ไหมสาระไหม
ไม่ใส่ควาย
เออ ฝั่งนี้
คุณไปหาผมต้อง
ตาย
สวย เอ๋โคตรเอา
ผมขอ M4 นะ เด็ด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  น็อกน็อกน็อก โอ้ยจะเห่าทำไมลูก อันนี้ let's go behind behind อันนี้ scope Who have scope?
Oh, yeah. Yeah.
No, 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 no.